สายไหม-มณีรัตน์คลอดลูกคนที่2น้องเธียรเธียรน่ารักน่าชังมากพักงานในวงการบันเทิงไปเป็นคุณแม่และศรีภรรยาอย่างเต็มตัวสำหรับนางเอกสาวสวยอย่างสายไหม-มณีรัตน์ธรรมนีวงศ์หลังจากควงหยางหยางธีรคุปธรรมนีวงศ์นักธุรกิจทายาทออดี้ไทยแลนด์แต่งงานไปและมีทายาทคนแรกเป็นลูกชายชื่อว่าน้องซันซันที่ตอนนี้อายุได้ขวบกว่าแล้วซึ่งล่าสุดสายไหมได้โพสต์ภาพข่าวดีอีกครั้งกับการต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านหลังจากเพิ่งคลอดลูกคนที่2น้องเธียรเธียรซึ่งความหมายดีภาษาจีนแปลว่าแผ่นดินน้องเธียรเธียรหน้าตาน่ารักน่าชังไม่แพ้พี่ชายเลยโดยสายไหมได้เขียนแคปชั่นภาพไว้ว่ารายงานตัวครับผมเธียรเธียรทีทับธรรมนีวงศ์ครับชื่อเล่นผมเป็นภาษาจีนแปลว่าแผ่นฟ้าเข้าเซตกับพี่ซันซันและป้าป๊าอย่างส่วนมาม่าสายไหมไม่เข้าพวกกับใครฮ่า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 ดีใจที่สุดที่มีลูกมาเพิ่มความรักเติมเต็มความอบอุ่นให้ครอบครัวเราครับรักมากแล้วเนี่ยลูกเอ้ย @sunsun.tiantian และใต้โพสต์ก็ยังมีเพื่อนดาราเข้ามาแสดงความยินดีมากมายเช่นแมทภีรนีย์บอยปกรณ์เกรทวรินทร์แพทริเซียท็อปจรนแยมมัธิราขอขอบคุณภาพสายไหม-มณีรัตน์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ